สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว แห่แชร์พนักงานโรงแรมโพสต์ระบายโดนตำรวจอ้างยศผู้กำกับ จี้ลดค่าที่พัก ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากแชร์โพสต์ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นสตอรี่ในแอปพลิเคชัน Instagram ของแฟนสาวที่ได้โพสต์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อ้างว่าตำรวจคนหนึ่งมาสอบถาม ราคาบริการที่พักที่โรงแรมที่แฟนสาวของตนทำงานอยู่ให้กับผู้บังคับบัญชาแต่กลับใช้ตำแหน่งขอลดราคาที่พักทำให้แฟนสาวของตนรู้สึกสมเพชอย่างมาก ในหัวข้อว่าทำงานสายโรงแรมมา3 ปีไม่เคยเจออะไรที่รู้สึกน่าสมเพชเท่านี้มาก่อนหรืออาจจะไม่เคย ทำงานในโรงแรมที่มีคนไทยพัก ว่าด้วยเรื่องการสำรองห้องพักของตำรวจท่านหนึ่งมียศเป็นถึงผู้กำกับได้ให้ลูกน้องมาถามราคาห้องพอแจ้งราคาไปลูกน้องโทรไปรายงานเรื่องนี้รายละเอียด และราคาที่พักสักพักขอส่วนลดทางเราบอกลดไม่ได้สักพักผู้กำกับคนนั้นก็เดินมาเอง บอกตำแหน่งงานตัวเองเสร็จสรรพทางเราก็แจ้งไปว่ายังไงก็ลดไม่ได้ โพสต์ดังกล่าวเล่าต่อไป ว่าหลังปฏิเสธขอลดราคาแล้วตำรวจคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าอะไรวะกูเป็นถึงผู้กำกับ ผู้โพสต์ต้นฉบับซึ่งเป็นแฟนของผู้นำมาโพสต์ต่อได้ให้ความเห็นว่าฝ่ายที่ควรรู้สึกผิดคือตำรวจคนดังกล่าวที่ใช้ตำแหน่งของตนเองมาหาผลประโยชน์ให้ตนเอง มัก ตนมองว่าน่าเกลียด และประมาณว่าควรถามมึงไหมว่าอะไรของมึงมาใช้ตำแหน่งเพื่อ มาเห็นแก่ตัวแบบนี้มันใช้ได้เหรอน่าเกลียดว่ะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีผู้แชร์ออกไปเกือบ 10,000 ครั้งเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ 18 ส่วนผู้ที่นำมาโพสต์มองว่าลูกค้าก็ควรจ่ายเต็มราคาไม่ว่าจะยศสูงเพียงใดถ้าโรงแรมไม่มีนโยบายลดราคายิ่งยศสูงเงินเดือนก็น่าจะสูงด้วยตามหรือไม่ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อม เอาไปเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ